สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้กับโย Blox Fruits นะแล้ววันนี้เราก็มาเล่นเกม Anime Eternal นะนี่เนี่ยพี่ไปแอบซุ่มฟาร์มมานะตั้งนานไม่ได้อัดคลิปนะนี่พี่มีตัวนี้ด้วยนะนี่เห็นไหมนี่ตัวนี้นะเปิดให้ดูนะ นี่เจ้านี่นะ 6.1 billion นะ Blue Hollow นะตัวนี้นะของ Beach นะของ Beach นี่ซึ่งวันนี้นะเดี๋ยวพี่จะพามาสอนมาหาดาบสอนวิธีหาดาบที่โกงที่สุดในเกมนะนี่ไม่พี่ไม่รู้ว่าตอนที่พี่ลงเนี่ยไออีเวนต์ตรงนี้มันหมดไปหรือยังนะแต่นี่นะดาบอันนี้ บวก damage 38 เลยนะซึ่งเนี่ยดาบที่โหดที่สุดในร้านตรงนี้นะ damage แค่10เองนะโดยเราต้องเอาดาบที่โหดที่สุดเนี่ยมาแลกนะโดยวิธีการหาเนี่ยนะนี่เราต้องมาสุ่มดาบตรงนี้นะให้ได้ดาบเจ้า Venom Strike เนี่ยนะ เนี่ยดาบนี้เลยนะทั้งหมด40อันนะได้ดูโอกาสออกนะโคตรน้อยนะเราต้องทำให้ได้ทั้งหมด40อันนะแต่ มันอาจจะยากเกินไปเลยเราจะสามารถใช้เจ้าดาบแดงอันเนี้ยเพื่อมา craft ในเจ้าส่วนของตัวดาบม่วงนี้ได้นะนี่เราต้องใช้5 Red Crystal นะส่วน Red Crystal หาจากไหนเนี่ยหาจาก dungeon นะ นี่เราต้องใช้หมด40อันนะซึ่งตอนนี้นะพี่ craft มาไว้แล้วนะนี่ พี่มี2ดาวอันนึงเรียบร้อยแล้วนะเวลสุดท้ายมันต้องใช้2ดาว2อันนะนี่พี่เหลือแค่รวมอันนี้นะแล้วก็ไป craft เป็น2ดาวแล้วก็รวมเป็น3ดาวแล้วเดี๋ยวเราจะมาแลกกันนะส่วน Red Crystal นี่พี่พาไปหาก่อนนะกดมาตรง teleport นะตรง dungeon ตรงนี้เลยนะแล้วก็นี่ มาขอมาดูตรงนี้เลยนี่เห็นไหมมันจะ drop ที่ dungeon level hard นะอันนี้นะเป็น Red Crystal นะโดยเราต้องรอเวลา dungeon เปิดเราถึงจะลงได้นะ โอเคเพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกานั้นเราไปอัปเกรดดาบกันเลยนะนี่เรามาที่นี่ map ของอาจารย์อีมาเดโมนะ นี่พี่เอาออกกันเอาดาบออกกันปึ๊บปึ๊บ นี่เดินมาเลยตรงนี้ ปึ๊บนี่5อัน นี่รวมไปที่เรียบร้อยนะตอนนี้พี่มี1ดาวทั้งหมด4อันนะ แล้วเราก็ต้องเอาไปอัปเกรดนะนี่พี่จะไปอัปเกรดที่ นี่นะ Slayer Village นะนี่ นี่เลย4อันอัพเลยนะปึ๊บทีนี้พี่ก็จะมี4ดาว2อันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ นี่ตอนนี้พี่มี4ดาว2อันพี่อาจจะต้องเปลี่ยนไปใช้อันอื่นก่อนนะ แล้วก็นี่เดินมานี่เลยเดินมาด้านในเจ้าหมู่บ้านช่างตีดาบนะ นี่แล้วก็เดินเข้ามานี่ Weapon Evo 3ดาวนะ อันนี้นะกดไปเลยนะนี่1อัน2อันรวมเป็น3ดาว นี่มาแล้วในที่สุดพี่ก็ได้3ดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะตอนนี้นะแล้วเราก็จะกลับไปที่หมู่บ้านของลูฟี่นะนี่ หมู่บ้านกังหันลมนะแล้วก็เดินมาตรงนี้เลย กดแรกมาเลยนี่ในที่สุดพี่ก็ได้มันมาครอบครองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ กดล็อกไว้เลยนะอาวุธที่โกงที่สุดในเกมนะนี่38นะ ไหนพี่ดูหน่อยซิว่ามันสามารถอัปเกรดได้ไหมนะอัปเกรดดาบนะเดี๋ยวลองไปดูซิ Curse Cool นะ เดี๋ยวเราต้องเอาอันที่ล็อกก่อนแล้วก็อัน ไม่อย่าเพิ่งใช้นะ ถ้าอัปเกรดได้นะโคตรโกงอ่ะที่อัปเกรดไม่ได้นะก็คือ เป็นคูณ35ก็คือเท่านั้นอัปเกรดไม่ได้นะเป็นอาวุธที่เก่งที่สุดนะตอนนี้นะ นี่พี่ใช้ไปเลยนี่เป็นไง ดาบโคตรเท่โคตรเท่นะโคตรตึงนะโคตรตึงโคตรอันตรายนะเดี๋ยวไปอัปเกรดมาหน่อยดีกว่าที่หมู่บ้านช่างตีดาบนะ นี่ อัปเกรดมาตรงนี้เลยนะนี่ breeding นะ อ้าวเราไปใช้มันอยู่นะ เดี๋ยวเราเลิกใช้ก่อน แล้วก็เอาล็อกออกปึ๊บนี่ เอ้า โอ้ใส่ไม่ได้เหรอลุง โอ้ทำมาใส่ไม่ได้จบแล้วจบแล้ว อัปเกรดไม่ได้นะดาบนี้อัปเกรดอะไรไม่ได้เลยนะ แต่เก่งนะก็คือไม่อัปเกรดก็เก่งอยู่แล้วนะเมื่อกี้ขนาดขั้นสุดท้ายของดาบม่วงยังอ่อนกว่าเลยนะ นี่ในที่สุดพี่ก็ได้มานะดาบสุดเท่นะนี่ ไป เดี๋ยวเราไป นี่ดีกว่า หน่อยดูซิไปวัดหน่อยดิกับด่านที่พี่ติดอยู่นะนี่ติดอยู่ตรงไททันอยู่เลยนะนี่ โอเคสู้ไม่ได้อยู่ดีนะ ไม่รู้จะมีดาบใหม่ไปทำไมนะโอ้ยเศร้านะนี่ เดี๋ยวพามาสอนหาของดีกว่านะ ผู้เล่นใหม่ต้องทำอะไรบ้างนะนี่ สอนหาของแจกโค้ดดีกว่านะนี่อันดับแรกเลยนะทุกคนต้องมา rebirth ตรงนี้นะต้องมา rebirth เพื่อให้ได้ rebirth เยอะๆนะมันจะได้คูณพลังได้เยอะๆนะ แล้วก็ถ้าเรามีอวตารเก่งๆนะอย่างเช่นตัวนี้นะเพราะว่าพี่เติมมานะตัวนี้นะก็คือเติมพี่เติมเซตไอ้บนสุดนี้มานะแต่ตอนนี้เปลี่ยนเซตไปแล้วนะก็คือเติมปุ๊บนี่แล้วเราก็จะมาอัปเกรดตรงนี้นะให้มันได้เลเวลโหดๆนะนี่ พอมัน max level ปุ๊บเห็นไหม14 billion นะมันจะคูณเยอะตามนะ แล้วก็นี่ทุกคนมาตรงนี้เลยเวลาเราฟาร์มเราจะได้ไอ้ชอบพวกโทเค็นมานะ เดี๋ยวพี่เปิดให้ดูนี่เห็นไหมโทเค็นอย่างนี้ซึ่งพอเราได้โทเค็นอย่างนี้แล้วเราต้องมาซื้อของตรงนี้นะ โดยอันนี้มันก็จะเป็นตัวคูณพลังงานนะเรายิ่งได้ของโหดยิ่งดีนะก็คือจะต้องสุ่มไปเรื่อยๆนั่นเองนะ นี่แล้วก็แนะนำมือใหม่นะ ถ้าเรามีคูปองตรงนี้นะคูปองนี้ได้จากการ login รายวันนะนี่กดไปที่ reward ตรงนี้นะแล้วกดเคลมออกมาเลยนะมันจะได้ละวันละประมาณ100แต้มนะ นี่พี่แนะนำว่าให้ซื้อเซตนี้นะไอ้พวก starter pack อย่างนี้นะเพื่อให้เรา เนี่ยมันไม่กี่คูปองเองนะนี่300คูปองเองเพื่อให้เราผ่านในช่วงแรกได้ไวมากๆเลยนะพอหลังจากที่พี่มี starter ตัวนี้ปุ๊บช่วงแรกพี่ผ่านแบบ easy เลยนะ easy ทรงจินูเลยนะ <laughs> หรือว่าใครจะกรอกโค้ดก็ได้นะซึ่งโค้ดเกมนี้นี่มีเยอะ มากๆเลยนะ เดี๋ยวพี่จะ เปิดให้ดูนะ โค้ดมันเยอะเกินนะ ฟังทางนี้ ใครที่ยังไม่มีสัตว์เลี้ยงโหดๆใน map Grow a Garden เกมพาร์ทโหดๆ ต้องร้าน Fz Shop รับจบเรื่อง Roblox ร้านนี้มีทั้งสัตว์เลี้ยงในเกม Grow a Garden ตัวละครไก่ map 99 คืนในป่า และรับกด game pass rate 6 ถูกกว่าเติมเองแน่นอน พร้อมทั้งเปิดบริการรับฟาร์ม map ต่างๆใน Roblox ใครสนใจสแกน QR Code นี้หรือคลิกลิงก์ใน description ได้เลยนี่นะตัวโค้ดนะเราเข้ามาเว็บนี้นะแล้วเราก็เลื่อนลงมานิดนึงนะนี่โดโค้ดทั้งหมดนะมันเยอะมากนะเพราะแต่พี่ใส่ไปหมดแล้วนะ เนี่ยนะน้องๆก็ไล่กรอกตามนี้ได้เลยนะซึ่งโค้ดเนี่ยดูสิ มีเป็น10เลยนะเนี่ยกี่สิบโค้ดไม่รู้นะนี้นะนี่ เดี๋ยวพี่จะก๊อปไว้ให้แปะไว้ให้ใน description พี่แล้วกันนะ อันนี้นะโค้ดเดี๋ยวพี่ก๊อปไปให้นะนี่นะหมดนี่เลยนะ นี่ก็สามารถกรอกได้นะซึ่งกรอกได้แล้วเนี่ยมันน่าจะได้หลายร้อยคูปองเลยนะแล้วน่าจะได้หลายร้อยคูปองมาเลยนะ พอเราได้คูปองมาเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กรอกนะแล้วก็ช้อปปิ้งเลยนะแต่พี่แนะนำนะก็คือซื้อเจ้านี่นะ Starter Pack อันนี้เลยนะจะได้ไปได้ไกลนะหรือว่าถ้ามันได้เยอะเยอะพอที่จะซื้อไอ้แพ็คอันนี้หรือแพ็คอันบนนะก็ซื้อไปเลยนะมันเก่งนะสองอันนี้นะ นี่เพราะว่านี่เดี๋ยวพี่เปิดให้ดูอันก่อนที่พี่ซื้อไปมันเป็นนี่เจ้าตัวนี้นะนี่ชิโร่ตัวนี้นะ นี่ซึ่งมัน 90M นะพี่อัพไปนะช่วงแรกๆพี่ผ่านโคตรไวเลยนะนี่ แล้วก็ต่อมานะมันจะมีบอสแต่ละด่านนะมันจะมีบอสในแต่ละด่านนะซึ่งเราจะบอสอะ quest บอสเราจะมาปลดล็อกอัปเกรดตรงนี้นะมันเป็นเสาโทเทมนะนี่โดยบอสของด่านแรกนะเดินมาที่นี่เลยนะ ด้านหลังบูมาแคปซูลอันนี้นะ นี่แล้วก็รับ quest ตรงด้านหน้าตรงนี้นะ นี่แล้วก็มาสู้กับโกฮังตรงนี้นั่นเองนะนี่ ซึ่งสู้แล้วเรามีโอกาส drop หมวกแล้วก็ drop ออร่านะใช่ไหมออร่าปะเดี๋ยวพี่ขอดูกัน เกิดมามันตายเลยมันจะ drop ของดีนะว่าเราจะใช้นะนี่เพราะว่าหมวกที่พี่ใส่อยู่นี่ก็ของตัวนี้เหมือนกันนะ โอเคต่อมาจะเป็นเจ้า windmill นะ หมู่บ้านลูฟี่นะคือเดินมาที่ด้านหลังนะเพื่อมาสู้แชงคูดแขนเดียวนะนี่ชายผู้เป็นสี่จักรพรรดิที่โดนจ้าทะเลงาบแขนไปนะนี่ตัวนี้นะนี่ โอเคต่อมานะจะเป็นด่านของ โซนะด่านของบลีชเทพมรณะนะอันนี้นะนี่แล้วก็เดินมาตรงกลางเลยนี่เจอไอเซนนะนี่ต่อสู้กับไอเซนนะตรงนี้นะ โอเคเราสู้ไอเซนเสร็จปุ๊บมาที่ นี่เลยนะ นี่โรงเรียนของอาจารย์อิมาเดโมนะนี่ เราเดินมาปุ๊บนี่เข้ามาปุ๊บนี่ตัวรับมันจะอยู่ตรงนี้นะเดินเข้ามาตรงนี้นะซูกุนะมันแอบอยู่นะนี่เห็นไหมทุกคนเห็นซูกุนะเห็นตรงนี้ไหมเห็นขอบจอข้างบนไหมนี่เห็นไหมมันอยู่ตรงนี้นะซูกุนะนะ เดี๋ยวพี่ปิดให้มันไม่สู้กันเดี๋ยวลองเกิดใหม่ก่อนนี่นะครับไม่เอามาแอบไว้ตรงนี้นะโดยมันมีสิทธิ์ได้ออร่าตรงนี้ด้วยนะออร่าเป็นออร่าที่ดีเลยนะโอกาส drop นะตรงนี้นะ นี่โอเคต่อมาจะเป็น map นี่นะ Slayer นะก็คือ map เจ้าของ Demon Slayer นั่นเองนะโดยให้ทุกคนนี่เดินมาตรงด้านหลังตรงนี้เลยนะ ใช่ไหมนะนี่ด้านหลังตรงนี้นะ แล้วมันก็จะมีทางขึ้นอยู่ทางนี้นะทุกคนต้องขึ้นมาตรงนี้นะ นี่พอขึ้นมาได้เสร็จปุ๊บ ไต่ขอนไม้ขึ้นมาแล้วเราจะเห็นนี่นะเรนโกคุแคลจิโร่นะอยู่ตรงนี้นะนี่เนี่ยเราก็มาจัดการ คุณเรนโกคุนี่ตรงนี้ได้เลยนะ โอเคมาที่ด่านต่อไปนะ เรนโกคุที่ Slayer Land นี่แล้วก็มาตรงนี้ Solo Land นะโดยเจ้า Solo Land ตรงนี้นะจะมีระบบเพิ่มมานะเป็นระบบเงานะ นี่ระบบเงาทรงจินอูนั่นเองนะนี่ โดยนี่เราเดินตรงมาเลยนะแล้วก็เดินเข้ามานี่ตรงซอกตึกนะ นี่ซอกตึกตรงนี้นะเดินเข้ามาด้านหลังนะแล้วก็เดินมาให้สุดนี่สุดฝั่งนี้เลยนะ นี่เห็นไหมจะมีเจ้าโทเทมหินอยู่นะนี่โดยมีโอกาส drop ออร่าแล้วก็ drop เจ้าเงานะตรงนี้คือเงานะ นี่เงาที่พี่ใช้อยู่ก็คืออย่างนี้นะตอนนี้พี่ใช้เป็นมาดาระอยู่นะเห็นไหม นี่เงาซึ่งเงาน่ะจะ drop เฉพาะบอสลับนะบอสตัวใหญ่สุดนะที่แอบอยู่นะในหลังจากด่าน โซโล่นะคือหลังจากด่านโซโล่นี่เราสามารถเก็บเงาได้หมดเลยนะอย่างที่พี่ตีไปปุ๊บนี่เห็นไหมพี่ได้เงาระดับ B มานะนี่เห็นไหม ตอนนี้พี่ระดับกระจอกมานะนี่แล้วเราก็ตีเสร็จแล้วก็เดินออกนะนี่รูนี้ก็ได้นะ โอ้ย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  แล้วพี่เดินออกไม่ได้โอเคไม่ต้องออกรูอื่นก็ได้นะ มันมีหลายรูให้เราออกนะนี่ พอเราได้เสร็จเงาเสร็จปุ๊บนี่แล้วก็มาอัปเกรดตรงนี้ได้เลยนะนี่อัปเกรดเงานะนี่อย่างนี้ นี่ โอเคพี่กดพี่ใช้อยู่นะมันเลยอัปเกรดไม่ได้นะคือเอามาเกรดเงาตรงนี้เงาเราก็จะเก่งขึ้นนั่นเองนะ ต่อมาไปด่าน Clover นะนี่ด่านของเจ้า Black Clover นั่นเองนะ นี่บอสลับอยู่ตรงนี้เลยนะหอคอยบาเบลนะตรงนี้นะหอคอยบาเบลดีตรงนี้นะเราอ้อมมาด้านหลังตรงนี้นะนี่เห็นไหม มันจะมีขึ้นไปข้างบนนะแต่เราไม่จำเป็นต้องปิดวิ่งปิดคลิก auto click นะเดินขึ้นมาข้างบนตรงนี้ได้เลยนะนี่เราเจอคิงจูเลียสอยู่ข้างบนนะพร้อมท่าที่มันจะซัดหน้าเรานะนี่ โดยคิงจูเลียสจะ drop เป็นนี่ 7%นะ แล้วก็จัดการคิงจูเลียสไปเลยนะนี่ โอเคต่อมาไปด่านต่อไปเลย ไปที่ด่าน Leaf Village นะหรือหมู่บ้านของเจ้านารุโตะนั่นเองนะนี่ โดยตัวรับนะคือมาดารานะแอบค่อนข้างลึกลับเลยนะด่านนี้นะกว่าพี่จะหาเจอนี่โคตรนานเลยนะทุกคนเดินไม่สุดหมู่บ้านนะแล้วก็มาเห็นก้อนขาวๆตรงนี้นะเราต้องกระโดดขึ้นไปข้างบนนะนี่เห็นไหม นี่พอเราขึ้นมาข้างบนตรงนี้ได้เสร็จปุ๊บเราเดินมาตรงนี้เลยนะ ทุกคนเห็นด้านล่างตรงนี้ไหมใช่ครับมาดาระมาอยู่ข้างล่างตรงนี้ กว่าพี่จะหาเจอนะนี่เห็นไหมมาดาระอยู่ตรงนี้นี่โดยโอกาส drop นี่ มีโอกาส drop อันนี้เกียร์นะมีเหมือนจะเป็นรองเท้าแล้วทำให้วิ่งไวนะอันนี้นะ มีไว้ก็จะดีมากนะนี่เรียบร้อยจากการมาดาระนะ โอเคต่อมานะ จะเป็นด่านของเจ้าสปิริตนะ หรือดันดาดันนั่นเองนะนี่เดินมาตรงนี้เลยนะ นี่แล้วเราก็เดินมาตรงนี้นะ เป็นบ้านลับตรงนี้นะโดยทางเข้าบ้านลับเนี่ยเขาจะเข้าหน้าประตูไม่ได้นะเราต้องเข้าด้านหลังตรงนี้นะ ที่ข้างจริงๆมันอยู่ข้างๆ quest เลยนะที่พี่รู้เพราะว่าเนี่ยพี่กดตีไปแล้วมันโดนนะซึ่งตัวมันอยู่ข้างในนะเราต้องกระโดดเข้าไปนะนี่ พี่ยังทำ quest ไม่เสร็จเลยนะนี่นะนี่ต้องกระโดดมาตรงนี้นะนี่ กระโดดมาตรงนี้นะซึ่งรูมันเล็กนิดเดียวนะนี่อันนี้ปุ๊บนี่กระโดดเข้ามาแล้วเราก็มาสู้กับเจ้าโอคารุนนะโดยมีโอกาส drop เงาของโอคารุนเหมือนกันนะนี่ซึ่งเงาโอคารุนนี่บวก 12% เลยนะค่อนข้างเก่งนะแต่พี่ยังตีไม่ชนะเลยนะ มาต่อมานะเป็นด่าน Hunter นะ Hunter รู้สึกพี่ยังหาไม่เจอเลยนะเป็นขี้รัวกัดมุนนะ นี่เราขึ้นมาแล้วนี่เห็นไหมนี่ปีนบันไดล่องหนตรงนี้นะขึ้นมาเลยนะแล้วก็มารับ quest คิรัวตรงนี้นั่นเองนะแล้วก็เดินมานี่เดินมาให้สุดเลย นี่เดินมาเดินมา คิรัวกัดมุนนะ สุดเท่นะ นี่เห็นไหมคิรัวก็อยู่ด้านล่างนะแล้วก็ลงไปสู้เลยนะนี่ ซึ่งคิรัวนี่ไหนดูสิ โอกาส drop อันนี้นะเป็นคูณ 1.5 นะ แล้วก็เป็นคูณมา 16% เลยนะโอ้พี่อยากได้เหลือเกินในคิรัวนะ ร่างกัดมูลด้วยนะนี่โคตรเท่เลยนะ โอเคทุกคนก็ต้องจบกันไปแล้วสำหรับแนะนำไกด์ผู้เล่นใหม่นะว่าจะทำยังไงให้เก่งได้บ้างนะครับทุกคนถ้าทุกคนชอบคลิปนี้พี่ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยล่ะเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของพี่นะครับวันนี้พี่ขอลาไปก่อนนะครับทุกคนไปเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายไก่ปูจ้าปิ้ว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 